ทำที่ดูดน้ำมันออกจากถังง่ายๆ ไม่ต้องใช้ปากดูด ไม่ต้องใช้ปากเป่านะครับทำง่ายๆจากขวดน้ำพลาสติกนะครับผม มาครับไปทำพร้อมกันเลยนะครับทำง่ายๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำที่ดูดน้ำมันง่ายๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ โดยใช้ขวดน้ำพลาสติกนะครับเหลือใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีสายยางนะครับ ตัวนี้นะครับสายยางจะตัดมา ห้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็จะใส่หัวก๊อกทองเหลืองแบบนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับผมแล้วก็เข็มขัดรัดให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับหนึ่งเส้นนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะตัดมาอยู่ที่ความยาวหนึ่งเมตรนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะใช้ปืนกาวนะครับผม เดี๋ยวเราจะใช้สว่านนะครับทำการเจาะรูฝานะครับ ตรงจุดนี้นะครับผม เจาะให้กึ่งกลางนะครับ เพื่อใส่สายยางได้นี่นะครับ เจาะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเจาะด้านท้ายนะครับ ตรงจุดนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ถอดฝาออกมา ตรงฝาตัวนี้นะครับ เราจะใส่สายยางตัวที่ใส่ก๊อกนะครับ เข้าไปครับแบบนี้ นี่นะครับ ใส่เข้ามาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้กาวร้อนแท่งนะครับ ที่เตรียมไว้อุดเลยครับผม เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ปืนกาวอันน้อยพังนะครับผม ก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อย่าให้ไปอุดรูสายยางนะครับผมใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ด้านนอกด้วยนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้เราก็รอกาวแห้งนะครับผม แล้วก็สายยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ยาวหนึ่งเมตรนะครับ ก็นำมาใส่ ตรงก้นขวดนะครับ จุดนี้นะครับผม สวมลงไปเลย แล้วก็ใส่กาวด้านบนนะครับ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้กาวแห้งแล้วเราจะนำไปใช้งานได้แล้วนะครับผม ตับก่อนกาวแห้งแล้วนะครับ เราก็นำตรงจุดนี้นะครับมาสวมกับขวดนะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับ เราจะใช้ปลายสายตรงจุดนี้นะครับ จุ่มเข้าไปในตัวถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันนะครับ ก็ควรที่ จะอยู่สูงกว่าขวดน้ำมันที่เราจะใช้ใส่ลงไปนะครับ ก๊อกน้ำมันตัวนี้นะครับทำการปิดก่อนนะครับผม ปิดแล้วก็ ให้เราปั๊มลมจากขวดตัวนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ น้ำมันไหลมาแล้ว นี่นะครับจะเห็นว่าน้ำมันจากที่เราดูดในถังมานะครับ จะไหลลงมาแบบนี้นะครับผม แล้วตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเติมลงไปในขวดแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ ปากดูดนะครับผม เราใช้ แรงลมจากในตัวขวดตัวนี้นะครับ ดึงน้ำมันออกมาจากถังนะครับผม และตรงจุดนี้นะครับ เราก็มีก๊อกปิดนะครับ เราสามารถปิดเปิดได้นะครับ กันน้ำมันหกหรือล้นได้นะครับผม เห็นไหม โอเค มาถ่ายใกล้ๆก่อน นี่นะครับ พอน้ำมันใกล้จะได้ระดับเราก็ปิดก๊อกได้เลยนะครับ ปึ๊บ ส่วนน้ำมันที่เหลือในขวดนะครับ เราพอแล้วเราก็นำกลับใส่ถังเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เปิดก๊อกครับ เราก็ปล่อยไหลกลับเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ ไอเดียการทำที่กรอกน้ำมันนะครับ ไม่ต้องดูดนะครับ ไม่ต้องใช้ปากเป่านะครับ ใช้เพียงแค่ขวดน้ำพลาสติกขวดเดียวนะครับ เราก็สามารถดูดน้ำมันจากในถังนะครับ ลงสู่ขวดได้แบบง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ